วันพ่อวันแม่วันเด็ก ภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไง วันนี้เราจะมาเรียนสามคำนี้กันจ้า ถ้าได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องของซีรีส์ของวันที่กันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์สามคำที่เป็นวันพิเศษนะคะ ก็คือวันพ่อวันแม่แล้วก็วันเด็ก ปะเราไปลุยกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไต่ด้วยนะคะそれでは始めましょうปะไปลุยกันค่ะ สำหรับคำว่าวันพ่อวันแม่วันเด็กนะคะ มันจะมีเสียงที่ใช้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาจำเสียงนี้ก่อนนะคะ เสียงที่ใช้เหมือนกันก็คือเสียงคำลงท้ายนะคะ จะมีสองพยางค์ด้วยกันนะคะ ที่ทั้งสามคำนี้มันจะต้องลงท้ายด้วยสองพยางค์นี้นะคะ ก็คือเสียงโนะกับเสียงหินะคะ โนะกับหินะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงโนะกับหิก่อนแล้วกันเนาะ เสียงแรกโนะโนะไม่ยากนะคะ โนะโนะนะคะ ไม่โนไม่โนนะคะ เป็นโนะโนะโนะแบบนี้นะคะ ส่วนเสียงอีกเสียงหนึ่งนะคะ เสียงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ออกเสียงดีๆนะคะ อย่าเพี้ยนนะคะ หิ หินะคะ มันจะออกเสียงหินะคะ เสียงสั้นนะคะ เหมือนฮิแต่ไม่ใช่ฮินะคะ จะเป็นหิ หิแบบนี้จะหิดก็ไม่หิดนะคะ เสียงคล้ายๆหิดแต่ไม่มีดอเด็กนะคะ เป็นหิ หิแบบนี้นะคะ เป็นเสียงสั้นนะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นหิ หินะคะ สองพยางค์รวมกันนะคะ เป็นโนหิ โนหินะคะ ให้เราจำตัวนี้ standby ไว้ก่อนนะคะ ไอเสียงเนี้ยมันจะตามมาข้างหลังนะคะ ส่วนคำข้างหน้านะคะ เราก็แค่จำคำว่าพ่อแม่ แล้วก็คำว่าเด็กเท่านั้นนะคะ เอามาประกอบกับคำว่าโนหิ โนหิเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นวันนั้นๆขึ้นมาทันทีนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มที่คำแรกก่อนละกันนะคะ คำว่าวันพ่อนะคะ ให้เราจำคำว่าพ่อก่อนนะคะ พ่อนะคะมีวิธีการเรียกสองแบบ แต่วันนี้เอาไปแบบเดียวแล้วกันนะ เดี๋ยวจะสับสนเนาะ ก็คือคำว่าจิจิ จิจินะคะ เสียงจะออกคล้ายๆจอจานกับชอช้างควบกันนิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ชอชิงนะคะ จิจิ จิจิ แบบนี้นะคะ จิจิ แปลว่าพ่อนะคะ จิจิ แปลว่าพ่อนะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยเสียงอะไรคะ ตึกตึกตึก เสียงเมื่อกี้ที่เราท่องกันนะคะ ก็คือโนหินะคะ เอาโนหิมาห้อยท้ายนะคะ รวมกันสองร่างนะคะ สองร่างมาประกอบรวมกันกลายเป็นจิจิโนหิ จิจิโนหิ จะแปลว่าวันพ่อค่ะ คราวนี้ไปต่อที่วันแม่กันบ้างนะคะ มีวันพ่อแล้วต้องมีวันแม่นะคะ วันแม่นะคะ ให้เราจำคำว่าแม่นะคะ ก็คือคำว่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เสียงนี้ออกเสียงง่ายมากนะคะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เป็นเสียงเดียวกันที่ออกซ้ำกลายเป็นสองเสียงนะคะ ก็เป็นฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า นะคะ แล้วก็ห้อยด้วยคำว่าโนหิเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นฮ่าฮ่าโนหิ ฮ่าฮ่าโนหินะคะ รวมกันนะคะ เป็นฮ่าฮ่าโนหิ แปลว่าวันแม่นั่นเองค่ะ คราวนี้ไปที่คำที่สามนะคะคำว่าวันเด็กบ้างนะคะคำนี้ง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักอยู่แล้ว รู้จักโคโดโมะไหมคะ แป้งเด็กโคโดโมะนะคะ ก็จะทำให้เราจำคำนี้ง่ายมากๆนะคะคำว่าโคโดโมะนะคะแปลว่าเด็กนะคะ หรือว่าแปลว่าลูกได้ด้วยนะคะ แต่ในที่นี้มันจะแปลว่าเด็กๆนั่นเองนะคะ เราก็แค่เอาคำว่าโคโดโมะนะคะที่เรารู้จักมันดีอยู่แล้วนะคะ มาวางข้างหน้านะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าโนฮิเมื่อสักครู่นี้นะคะ รวมกันนะคะนำร่างสองร่างมาประกอบร่วมกันนะคะ กลายเป็นโคโดโมะโนฮิโคโดโมะโนฮิแบบนี้นะคะ ก็จะมีความหมายว่าวันเด็กนั่นเองค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราได้ทั้งหมด สามคำนะคะ เป็นวันสำคัญแห่งครอบครัวเลยนะคะ ก็คือวันพ่อวันแม่แล้วก็วันเด็กนะคะ วันพ่อจิจิโนฮิ วันแม่ฮาฮาโนฮิ วันลูก เอ้ย ไม่ใช่ วันเด็กนะคะโคโดโมโนฮิ โคโดโมโนฮิ แบบนี้ค่ะ จบแล้วนะคะ สั้นๆง่ายๆสำหรับ สาม คำศัพท์พื้นฐานนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองค่อยๆ ฝึกจำนะคะ ก็คืออันดับแรกฟังคลิปแต่ก่อนเนาะ แล้วก็ฝึกพูดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะนำไปใช้นะคะ ฟังพูดตามแล้วก็นำไปใช้นะคะ ฟังพูดตามแล้วก็นำไปใช้นะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆได้แน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย มาตาเน่ 暑いね。